สวัสดีครับ อยู่ที่ไร่เรือนตะวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ วันที่ 21 มกราคม 2567 นะครับ วันนี้ อากาศค่อนข้างร้อนจัดนะครับ ที่ดินบนเขาตรงท่าหินงมนะครับ ผมจะพามาอัปเดตยางนานะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าเขาจะเติบโตได้ดีมากนะครับ เพราะว่า สังเกตจากอะไรนะครับ สังเกตจากไม้พยุงกับไม้สักนะครับ ไม้พยุงกับไม้สักเนี่ยเขาจะทิ้งใบเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ฤดูแล้งเต็มตัวนะครับ แต่ตรงข้ามกับไม้ ยางนาที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยนะครับ ใบเขาจะสีเขียวเข้ม ลำต้นอวบนะครับ แล้วผมสังเกตดูนะครับว่าเขา เติบโตได้ดีนะครับเขาสูงขึ้นนะครับเท่าที่ผมดูนะครับ เท่าที่ผมเดินดูเมื่อสักครู่นะครับ รู้สึกว่าเขาสูงขึ้นนะครับเห็นไหมครับ อายุยังไม่ถึง3 ปี3 ปีเศษนะครับโทษทีนะครับ3 ปีเศษนะครับ เข้าประมาณ กันยาตุลา67นี้นะครับ ก็จะ ครบ4 ปีนะครับเนี่ยนะครับ ก็คือยางนาอายุยังไม่ถึง4 ปีนะครับ จะพาชมนะครับ ก็สูงพอสมควรลำต้นนะครับพาดูลำต้นนะครับ เห็นไหมครับอวบใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไปนะครับ ก็ที่แรกเอามาปลูกนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นเชิงเขาแล้วผสมดินลูกรังด้วยนะครับ ผม ที่แรกคิดว่าปลูกไม่น่าจะรอดนะครับ แต่รดน้ำอยู่ปีเดียวนะครับรดน้ำอยู่ปีเดียวเลยนะครับ ก็ได้ผลลักษณะแบบนี้นะครับ สูง ผมว่าไม่น่าต่ำกว่า 5-6 เมตรนะครับ บางต้นนะครับเนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็สูงมากนะครับเนี่ย 5-6 เมตรได้นะครับ ใบสีเขียวเขียวเข้มมากนะครับ ต้นนี้อาจจะต้นเล็กกว่าเขานิดนึงนะครับ แต่ก็ถือไม่ได้เล็กนะครับเห็นไหมครับ มือผมนะครับ คนสูง 179 เซนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นอกนั้นนะครับต้นนี้ อีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ยังไม่ถึง4 ปีนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับ ขึ้นไปนู่นเลยนะครับ นะครับ แตกต่างกับไม้พยุงนะครับ ไม้พยุงปลูก ไล่เลี่ยกันเท่ากันนะครับ ผมเอามาแซมนะครับไม้พยุงก็เติบโตได้ดีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่ใบเขาลักษณะเขาจะออกสี เหลืองๆออกเข้มๆหน่อยครับ สีเขียวเข้มแล้วก็ออกเหลืองนะครับ แล้วก็จะทิ้งใบลงมานะครับ แล้วผลิใบออกมาใหม่นะครับ ซึ่งยางนานะครับ ที่ผมเนี่ยนะครับ ที่สังเกตเห็นนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ สูงมากนะครับ เนี่ย ยาวไปนู่นนะครับ เป็นถนนเข้าบ้านสวนนะครับ เข้ามาฝั่งด้านนี้จะเป็นยางนานะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นไม้พยุงกับต้นมะม่วงผสมกันบ้างนะครับ ปลูกเพื่อให้มันแข่งขันกันโตนะครับ ไม้พยุงก็ปลูกแซมตรงกลางนะครับ ระยะห่างประมาณ2 เมตร นิดๆนะครับเนี่ยครับ ก็แย่งกันโตนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ นิดนึงนะครับว่า ฝั่งนี้นะเห็นไหมครับ ก็โตนะครับเห็นไหมครับ ยิ่งโตยิ่งต้นนู้นนะครับเห็นไหมครับ สูงน่าจะ ไม่ต่ำกว่า6 เมตรนะครับ5-6 เมตรได้อยู่นะครับ เนี่ยครับ นู่นนะครับขึ้นไปเลย ยางนานะครับปลูกเชิงเขานะครับไม่ได้ปลูกที่ลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน อีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมปลูกติดริมแม่น้ำนะครับจะเป็นยังไงต้นนั้นอ่ะปลูกหลังพวกนี้นะครับอันนี้อายุ3 ปีเศษอันนั้นอ่ะประมาณ2 ปีกว่าเกือบ3 ปีนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ คลิปหน้านะครับ ว่าความแตกต่างมันจะเป็นยังไงนะครับนี่นะครับ ยางนาที่ปลูกเชิงเขานะครับแล้วก็ไม่ได้ปลูกที่ลุ่มนะครับอยู่ในที่ดอนเป็นเชิงเขาทั้งหมด นะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศในสวนครับอากาศค่อนข้างร้อนนะครับช่วงนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับผม